สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับผมสวัสดีตอนเช้าสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้ก็พ้อกับผมอีกแล้วครับผมทิตตุ๊นะฮะคำใหญ่มักม่วนครับผมมื้อนี้ก็มีแนวกินแซ่บๆนี่เลยเด้อครับผมตำทะเลเดือดครับผม ตัวนี้น้องสาวเป็นคนตำให้นะครับผมเพิ่นเปิดร้านอ่าตำนัวอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมน้ำปลาร้าเพิ่นนี่อู้จั่งซี้เลยครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ครับผม น้ำปลาร้าตำนัวตัวนี้ใส่ตำเฮ็ดป่นเฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บครับผมผมซื้อมาเฮ็ดกินประจำครับผมตัวนี้แล้วก็มื้อนี้น้องเพิ่นก็เฮ็ดใส่อั่นตำตัวนี้มาให้กินลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับผมพี่น้อง ผมว่ารสชาตินี่บ่ต้องห่วงเลยล่ะ นี่ ตำแบบโอ้สะใจอยู่พี่น้อง ทะเลเดือดเลยมื้อนี้ มีเบิดครับมีหอยแครงมีกุ้งสด หมึกสายครับผมแล้วก็ผักก็สิมี ถั่วพูครับผม ถั่วพูบ้านเราแซ่บๆมีกะหล่ำมีบักเขือเขือม่วง เขือไข่เต่า บ้านบ้านข้อยเอิ้นบักเขือไข่เต่าเดะนี่ผม แล้วก็มีผักชีลาวเรานี่ล่ะครับผักกาดขาว มันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ลอง ไปชิมเบิ่งอ้อจั่งใดก็เปฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับผมทิตตุ๊นะฮะคำใหญ่มักม่วนครับฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผมเดี๋ยวสิมาสร้างคลิปดีๆสู่พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ครับพี่น้องอู้หอยแครงก็มี บ่ต้องห่วง อืม รสชาติดีอีหลีพี่น้อง เข้าเข้มข้น เข้าถึงรสถึงชาติเลย อ่ะครับผม ก็มาลองกินกันเบิ่งเลยครับผมว่ามันสิเป็นจั่งใด เข้าถึงรสถึงชาติเลยครับน้ำปลาร้าสูตรแซบนัวของน้องเพิ่น เดี๋ยวผมขอจ้ำน้ำมันก่อนเด้อคำแรก ป๊าด ถั่วพูบ้านเรานี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ผมกุ้งสดก็มีพร้อม อืม ก็เป็นคำๆๆๆไปเลยนะครับเนาะ นะครับมะระใหญ่ อืมหมึกสายเรา อืม คำใหญ่ๆโอ้ อืม ครับไปพี่น้องอืมหอยแครง อืม นี่ล่ะ บ้านเฮานี่คืออยากเฮ็ดอิหยังกินนี่ คันมี สูตรดีๆสูตรแซ่บๆนี่โอ้ กินได้ตลอดครับพี่น้อง โอ้ยกุ้งก็สดหลาย อืม สดน้ำครับ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม พี่น้องมาเด้อมากินนำกัน ผักชีก็กินกับก็แซ่บคือกันเด้อครับพี่น้อง <coughs> โอ้ จวดจ้าด ถั่วพูเฮานี่ก็หอมแซ่บ อืม สุดกับหันครับพี่น้องเอ้ย อืม อืมคำนี้ อืม ถั่วพูนี่กินกับลาบก็แซ่บเด้อพี่น้อง สูตร สูตรของน้องเพิ่นนี่แซ่บอีหลีครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่าย สิถ่ายทำให้เบิ่ง ว่าน้องเวลาเพิ่นตำน้องเพิ่นใส่อิหยังแหน่จั่งใดแหน่ อืม อืมพี่น้อง เป็นตาแซ่บ <laughs> มันลอยอืดน้ำลายของข่อยบ่ อืม อืม แซ่บซ่านถึงใจเลย การตำนี่อย่าลืมว่าน้ำปลาร้าถ้ามันแซ่บนี่มีไส้ไปกว่าครึ่งครับพี่น้อง ตำจั่งใดก็แซ่บ อืม ผมนี่เป็นคนมักกินตำอยู่แล้ว ขอให้เป็นตำ แซ่บทุกตำครับผม อืม เขือไข่เต่า เขือเปราะเนาะ อืม เนาะ อืม หอยเราก็ ลวกให้มันพอดี มันออกหวานๆจักหน่อยพี่น้อง อืม อร่อยทุกเม็ด ถูกใจหลายมื้อนี้พี่น้อง แซ่บครับ หรือผู้ใด อยากลองชิมเบิ่งนะครับพิกัด สามแยกหน้าพิพานนะครับผม ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันครับ สิมี ป้ายติดไว้อยู่ครับว่าร้านตำนัวครับผมตัวนี้ เริ่มขายตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปครับผม อืม ทั้งกินทั้งแซ่บ อืมกินมองกลางแซ่บพี่น้อง อืม หวาน นัว ถึงรสถึงชาติ อืม หอยก็แซ่บ ข่อยก็ข่อยก็มากินหอยกัน ขอให้เป็นหอยแซ่บเบิด อืม อืมกุ้ง อืม ลืมบอกพี่น้อง มีหลายตำ ตำข้าวเปียกตำข้าวปุ้นตำมั่วตำซั่วตำปลา ตำทะเลตำกุ้งสด ราคาบ่แพงครับราคาถูกๆห้าสิบหกสิบบาท ตำธรรมดาก็ถูกลงอีกครับ อืม ถั่วพูเฮานี่แซ่บหลายพี่น้อง ตำวุ้นเส้นใหญ่เฮามีนะครับ ยำปุ้นๆนี่แซ่บหลาย อืม ตำจีนไก่ก็มี อืมคำนี้สะใจดีเนาะ อืม อืมนี่ล่ะจุดมันแซ่บหอยแครง ถ้าพี่น้องสนใจเนาะพูดถึงว่าน้ำปลาร้าเฮาเนี่ย เดี๋ยวผมสิแจ้งเบอร์โทรลงไปเนี่ย ในตรงด้านหน้านี้เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ น้องติ๋วครับชื่อเพิ่น ปลาร้าตำนัวครับผม หรือว่าจะเข้าไปทาง Facebook ก็ได้ตำนัวของน้องเพิ่นก็มีนะครับเข้าไปสอบถามได้เลยครับผม รับรองว่าบ่ผิดหวังครับ ถ้าบ่แซ่บมาด่าผมโลด แต่ว่าผมว่าแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง กินมา หลายๆตำแล้ว แซ่บทุกตำ อืม เดี๋ยวพ้อกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะหรือว่าเข้าไปใน YouTube นะครับพี่น้องพิมพ์คำว่า คำใหญ่มักม่วนครับแซ่บๆแบบอีสานครับผมก็จะเห็น เป็นรูปผมขึ้นมาเลยครับหรืออาจจะเป็นคลิปผมขึ้นมาก็ได้ ฝากเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับผมสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมรับเบิ่งเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ